สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sicker reeper นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Toilet Tower Defense ใน Roblox กันนะครับ ไปเล่นกันเลย วันนี้ผมจะมาเล่น Endless Mode ให้ดูกันนะครับ และนี่ก็คือเซตที่ผมใช้นะ ไปเล่นกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเริ่มเกมมาด้วยดีแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้วางตัวเริ่มอย่าง Lucky Speaker Man ที่ผมซื้อมาในราคา 7 เจมมานะครับ เป็นตัวเริ่มที่ผมใช้บ่อยนะครับ เอาละวางตัวซานต้าไปเลย1ตัวนะครับ แล้วก็ รอเก็บตังค์วางซานต้าอีก2ตัวนะครับ มาไปต่อกันเลย ได้ตัวที่2แล้วนะครับ ก็วางไปเลย แล้วก็เตรียมตัวเก็บตังค์สำหรับตัวที่3นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็สามารถวางตัวที่3และอัพตัวที่3ได้แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะวางแล้วอัพไปเลย ส่วน Lucky Speaker Man เนี่ยผมค่อยอัพตอนทำให้ ซานต้าทั้ง3ตัวเนี่ยเลเวล2กันหมดก่อนนะครับ เพราะยังไงก็ไหวอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ นี่เลเวล2กันหมดแล้ว แค่นี้ผมก็สามารถอัพ Lucky Speaker Man ได้อีกขั้นหนึ่งแล้วแต่ก่อนอื่นต้องรอตังก่อนนะครับ วันนี้ที่ผมปิดเสียงเกม หรือปิดเสียงเพลงเนี่ย เพราะว่าเสียงเพลงมันดังมาก แล้วมันทำให้ผมเนี่ย พูดเสียงได้ ไม่ดังมาก ถ้าในคลิปอะนะ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมอะนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม ได้วาง Titan Drillman เลย ในตอนนี้ผมยังไม่ได้วาง Titan Drillman นะครับ แต่ตอนนี้ถึง wave บอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาดูว่า Lucky Speaker Man ที่อัพตันแล้ว กับบอสที่ยัง skip wave อยู่ใครจะไหวกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นขออัพซานต้าก่อนเลย อัพไป1ขั้นแล้วก็ เก็บตังค์ ไป ซานต้าอัพได้อีกขั้น อีกขั้นหนึ่ง จะไหวไหม ไปดู เหมือนเครื่องผมจะแหลกๆหน่อยแฮะ แต่ตอนนี้พวก toilet ที่สามารถ stun ได้เริ่มมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้ว ก่อนอื่นก็ขอ skip wave ก่อน เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าผมจะเจอกับ Minigun Toilet ซึ่งดูจะไม่ค่อยไหว เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มหยุด skip wave แล้วก็วาง Titan Drillman แล้ว โอ๊ย หลับเหรอ โอ้ เหมือนว่าจะไม่ทันแฮะ ก่อนอื่นก็วาง Titan Drillman เลย โอเคไหวละ skip wave เราอัพ Titan Drillman ให้เป็นขั้นเลเซอร์ แค่นี้เราก็เริ่มจะไหวกันพอแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาตังค์ส่วนใหญ่ไปอัพซานต้าก่อน เพราะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มไหวแล้ว auto skip เลย ตอนนี้ดีเจไม่สิ Lucky Speakerman ของผม ดูเหมือนจะไม่สำคัญแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะวาง Ohio Cameraman สักห้าหกตัว stack รวมกัน แล้วก็อัพให้ตันทุกตัว นอกจากว่าการ stack รวมกันแบบนี้ มันทำให้ damage มันแรง ยิ่งอัพตันทุกตัวก็จะดี ถึง cooldown จะช้าก็ตาม ผมได้เทคนิคนี้มาจากเพื่อนนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวตัดไปตอน อ้อใช่ ตอนนี้ผมสามารถอัพ Titan Drillman ตันได้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะวาง Titan Drillman เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ อัพไปหนึ่งขั้น แล้วก็รออัพให้ตัน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพซานต้าทีวีแมนทั้ง 3 ตัวตันหมดแล้วนะครับ พร้อมกับ Titan Drillman ทั้ง 3 ตัวที่ตันไปแล้ว และ wave หน้าก็จะเป็น wave บอส นี่ wave บอสแล้ว ตั้งแต่ wave 30 ขึ้นไปตัวใหญ่ๆ ก็เริ่มจะมา เพราะฉะนั้นผมจะเอา auto skip ออก แล้วก็มาวาง Titan Drillman เพิ่มกัน ไป วางตัวเพิ่มไป ตรงนี้หนึ่ง อัพให้ตันแล้ว ก็รอดูกันว่าจะไหวไหม นอกจากผมตังค์ไม่พอละ เรียบร้อย บอสตายตัวแรก ไม่เชิงว่าตัวแรกหรอก ต่อไปก็วาง Titan Drillman เพิ่ม อีกตัว เอาละตอบ ผมว่ามันไม่สำคัญหรอกนะ เอาละในเมื่อช่วงนี้ไม่สำคัญเพราะผมมี Titan Drillman แล้ว ก็ไม่น่าเอามา เพราะฉะนั้นเราจะเอาออกแล้วก็เก็บตังค์ที่ได้ ไปอัพ Titan Drillman ให้ตัน skip เลย ถึงแม้จะเป็นตัวใหญ่แต่ผมก็จะวาง Toxic 2ตัวข้างหน้าอยู่แล้ว มันจะได้ slow มา เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมวางอะไรตันหมดแล้วเลยละกัน เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาง Toxic เพื่อมา slow แล้ว แต่ยังไม่ได้อัพอะไรมาก เนื่องจากว่าผมเพิ่งตัดมาเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะรอ skip wave แล้วอัพ Toxic เลย อัพไป ตอนนี้ Toxic ผมได้เลเวล3ไปเป็นที่เรียบร้อยจากการที่ผมอัพรัวๆไปเมื่อกี้ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ Toxic อัปเกรด Titan Cameraman ตันเลยแล้วกัน โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย Giant Build Toilet ตั้ง 5 ตัว ตายไปตัวหนึ่งแล้ว คือเลือดมันเยอะมาก ถึงมันจะเดินช้าก็ตาม แล้วโดน slow 25% แล้วก็ตาม แต่เนี่ย หลับได้ เนี่ย หลับ แล้วปกติมันก็ฝ่าไปลึกมากเลยนะ เวลาเล่นปกติอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เหลือ3ตัวแล้ว 2ตัว หวังว่าจะรอดนะ มันก็น่าจะรอดแหละ โอเค คงงั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงคือ ถึง wave บอสของเจ้า Glitch Toilet แล้ว ซึ่งเป็นตัวที่ถ้าวนครบตัวละครทุกตัวที่เราวาง มันจะวิ่งเข้าฐานไปเลย ซึ่งก็อันตรายมาก ถ้าสมมุติมันเกิดบั๊กที่มันวนอยู่แค่ตัวเดียว แค่นี้มันก็จะดีละ แต่ว่าหวังว่าจะไหวนะ นอกจากต้องจัดการบอสที่เป็น Glitch แล้ว ต้องจัดการตัวเล็กๆพวกนี้ด้วย นอกจากเลือดมันเยอะ แล้วถึงไม่ได้จัดการบอสแต่จัดการพวกนี้ได้ บอสก็วนครบทุกตัว แล้วก็เข้าฐานไปก็ wave นี้ก็ยากแหละ โอเค เหลือบอสกิจตัวเดียวแล้ว แล้วก็ เราสามารถอัพ Toxic Upgrade Titan Cameraman ให้ตันได้แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เดี๋ยววาง Titan Drillman เพิ่ม พอผมวางทุกตัวครบและตันหมดแล้ว ผมก็จะลบซาต้า เดี๋ยว skip ไปตอนนั้นเลย ไม่ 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 อย่าเพิ่ง skip ไปตอนนั้นเลย ไม่นะ ไม่นะ ผมเผลอ skip wave 41 ไป 42 แล้วพอ skip ปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อัพ อัพ อัพไปเลย ให้ตัน อัพให้ตัน ไม่ ไม่ เรายังเหลืออนาคตอีก โอ้ ไม่นะ เราต้องไปให้ได้ ไปให้ได้ เราต้องรอด ไม่นะ โอ้ โอ้ ไม่ ดูเหมือนผมจะต้องวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งละ แล้วก็หลับ เจ้าบอส toilet นี้ อย่าเพิ่งผ่านไป เอาเลเซอร์จีก่อน ตายไปเลย เหลือสองตัวนั้น สวยแล้วไม่ได้เอา Secret Agent มาสับด้วย โห เอื้อ แพ้ จนกระทั่งแพ้เลย แล้วก็คือวันนี้เราจบแพ้ใน wave ที่ 42 กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอลาจากกันไปในวันนี้กันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเรามาสุ่มโชคกันก่อน โอเค เกลือ งั้นจบคลิปไปเลยละกัน